แอบไม่แอบแต่ว่าทดลองไปเพราะว่าได้ยินตัวนี้มานานแต่วันนี้มีโอกาสได้ทานได้ตัวเองเพราะว่าอนช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีที่สุดนะคะแล้วก็นี่ก็แบบเป็นคุ้นเคยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเสี่ยมันก็จะเป็นเบี้ยนนิดนึงแล้วเมื่อกี้ก็เลยทำในสองเลทง่ายจริงๆค่ะแล้วตอนนี้เวลามาพักผ่อนรู้สึกแบบที่เห็นแบบเหมือนคืออลิม่าบานดาซึ่งมันมาจากอะไรเป็นเราเรลทพี่ยาเรียกว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่พิเศษมากๆของสารวิตามินดีคอมเพล็กซ์ นะครับข้อสารนี้เนี่ยเราเรียกว่าเราเป็นออร์แกนิกนะครับแล้วก็สกัดจากเขเรียกว่าเป็นผักออร์แกนิกจากะสกูลที่พี่เอนนำเรียนไปแล้วแล้วก็มันเป็นกลิ่นเฉพาะของเราเรียกว่าของวิตามินยูของเรานะครับซึ่งสารตัวนี้เราเรียกเป็นเราเรียกเป็นระดับเซลล์แมทริกทัเข้็สู่ร,ร่างกายได้อย่างเฉพาะเจาะจงแล้วก็ดูแลสุขภาพได้ระดับเซลล์เราเรียกว่าเป็นเซลล์บำบัดอย่างแท,ท้จริง ถูกต้องสวยและหอมใช่ครับแล้วก็ <Okay. S 2> พอยที่บอกว่าสวยและหอมคือว่านอกจากมันจะช่วยดีท็อกระดับเซลล์ได้เนี่ย mm hmm. เนื่องจากว่าตัว v วิตามิูคอมเพล็กซ์มันยังมีผลในการเราเรียกว่าทําให้เป็นสารตั้งต้นของการสร้างกลูต้าเทโอนธรรมชาติผิวสวยเนียนใสออร่าแล้วก็หน้าเด็ okay. Okay. ก <laughs> ใช่ครับอันนี้ทานง่ายๆครับเวลา1น <laughs> งแคปซูลหลังอาหาร <laughs> ทานง่าย <laughs> อ,อยู่กับวัตถุประสงค์เนาะนะครับเช่นถ้าวัตถุประสงค์ของเราเราต้องการกินเพื่อดูแลสุขภาพ<ม>เช่นร่างกายรู้สึกว่าตอนนี้โอ้โหเราทํางานนะัเรารู้สึกว่าเราอากาศต่างๆเริ่มไม่ค่อยดีใช่เราทานเหมือนฟันเราเราเติมวัคซีนให้ร่างกายเราก็กินไวละหนึ่งแคปซูลเพียงพอ แต่ในบางกลุ่มบางกลุ่มเช่นคนไข้หรือคนที่มีปัญหาสุขภาพเช่นนะครับมีปัญหากดไหลย้อน,อน,อนเนาะหลายคนบอกอะไรก็ไหลย,ย้อนไหลย,ย้อนนะครับมันคืออะไรก็มันก็เป็นเรื่องของอาการหนึ่งเนาะซึ่งคนทํางานส่วนใหญ่เป็นกันเยอะนะครับประเด็นก็คือถ้าเรามีสภาวะพิเศษเช่นเป็นกดไหลย้อนนะครับหรือมีปัญหาของโรคต่างๆเหล่านี้อ่าพอมาถึงเรื่องยูทีีเลยครับ ไี่อยากข้ามเลยนะค่ะไม่เชื่อว่าอะไรบางคนอาจจะแบบเป็นโรคนู่โรคนี้หรือว่าคนที่เราอยากเราเป็นห่วงเขาอยากเอาให้พยาทานอะไรเงี้ยนอกจากขนอย่างเราแล้วอะโรคยังเป็นของคนไทยที่พูดได้ที่ว่าพวกเบาหวานความดันหลอดเลือดตีบตามเนื้อพวกนี้ค่ะได้ไหมพเรียกว่าโรคกลุ่มนี้เป็นโรคของเขาเรียกว่าคนที่เขาเรียกเป็นไปนตามสถิติเลยเนาะ,ะคนไทยปัจจุบันนะครับโรคที่เป็นท็อปฟลาหนึ่งมะเร็งสองหลอดเลือดตีบ ับมเบาหวานความดันนะครับแล้วก็โรคหัวใจและ4ี่ก็คือโรคเราเรียกโรคของคนทํางานนะครับเรื่องเช่นนอนไม่หลับโรคก,กระดูแล้วก็เรื่องของกดไหลย้อนก็เป็นทอ p f ฟ v e ของประเทศเราโรคชุดมาเป็นชุดซึ่งก็มักจะมากับสําหรับพี่ว่ดเรียกว่าโรคของคนรวยนะครับเช่นเลยครับคนรวยชอบกินอาหารจีนชอบกินอะไรที่มันมันชอบกินอะไรที่เลยครับเป็นเหมือนกับเป็นอาหารจานพิเศษจะนํามาซึ่งอาการป่วยด้วยโรคน,นี้ ซึ่งคาถามน้องแนนนี่ดีมากก็คือว่าโดยสารสิทธิบัตใน g x เนี่ยเราเรียกว่าเราตอบโจทย์ทุกโรคดูแลได้ทุกส่วนดูแลได้ทุกรูปแบบเพราะใน g x มีทั้งไวิตามิมียูคอมเพล็กและนะครับมีเราเรียกว่าคิวเมติกคอมเพล็กสารเหล่านี้เนี่ยเราเลือกเหมือนกับเป็นสารตั้งต้นในการสร้างเซลล์สดทาให้ร่างกายเนี่ยเราเรียกว่าช่วยในการย้อนเวลาย้อนวัยแล้วก็โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเช่นกลุ่มของหลอดเลือดตีบนะครับกลุ่มของคนที่มีปัญหาความดัน นะครับกลุ่มในส่วนของที่มีปัญหาเรื่องของโรคกระดูกต่าง,งๆเหล่านี้เนี่ยเหมือนกับไปซ่อมแซมในระดับเซลล์ทําให้เซลล์เนี่ยกลับกลายเป็นเหมือนกับเซลล์ที่มีความเป็นหนุ่มเป็นสาวเพิ่มขึ้นลดอาการเจ็บอาการปวดต่างๆได้ดีมากนะครับทำให้ไม,ม,ม่ต้องกปเวีแล้วนะคไม่ว่าจะเป็นโรคปวดที่ขึ้นมาเนี่ยไม่มีปัญหากับนี้ได้ซ้ำปลอดภัยและเป็นเรียกว่าเป็นคุณประโยชน์ใช่ส่วนหน้าคะรวมมายองีไทน์ดอยแล้วก็เกสิ่งดื่ กลุ่มของไทรอยก็เป็นเราเรียกว่าเป็นความผิดปกติของระดับฮอร์โมนนะครับซึ่งสารที่พี่ยอดบอกเลยครับตัววิตามินยูคอมเพล็กต์แล้วก็ตัวคิวเมติกคอมเพล็กต์สองสารนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะคิวเมติกจะเข้าไปปรับในเรื่องของสมดุลฮอร์โมนทำให้ร่างกายของเราเหมือนกับมีการปรับสมดุลใหม่เหมือนกับเหมือนกับเรารีเซ็ตหน้าจอคอมให้คอมพิวเตอร์ของเราแอคทีฟต่อมาใหม่มเราเรียกว่าทําให้ชีวิตของเราเนี่ยกลับมารีสตาร์ทใหม่ จริงๆไวทองเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของตัวสารสิทธิบัตรนี้นะครับเพราะว่าไวทองก็เป็นธรรมชาติครับเราเริ่มพร่องฮอร์โมนฮอร์โมนผู้ชายฮอร์โมนผู้หญิงคือเป็นแม่ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยใช่อันนี้ก็คือเราสามารถทานเพื่อควบคู่กับการรับประทานยาคุณหมอนะครับทานเพื่อเสริมบุ้งด้านทานแล้วก็ช่วยในเรื่องของการปรับระดับฮอร์โมนตามปกติอ่าจริงแล้วนี่ว่าไม่ได้เป็นีที่อเรากผว่าวันนี้เราทานยาแล้วไม่จะเป็นต้องทานเสริมหรือวันนี้เราทาน เป็นีเาก็คือเรา้การเพ่อผได้็ดีที่สุดใช่ครับคือโจทย์ของพี่ก็คือพี่มองว่าทุกอย่างเนี่ยเรามองเป็นธรรมชาตินะครับในขณะที่ยาคุณหมอเราก็เน้นนะครับทานเหมือนเดิมนะครับการที่เราทานในกลุ่มของสารซึ่งพี่เียกว่าสารสิทธิบัตรกลุ่มนี้เนี่ยเรารับประทานควบคู่นะครับเคียงข้างกับวิตามินหรือว่ายาที่คุณหมอจ่ายนะครับเพื่อทําให้ทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าเหมือนกับปรับให้มันเป็นสมดุลที่สุด นะครับไม่จำเป็นต้องไปหยุดยาหมอมากินตัวนี้ตัวเดียวเพราะต้องเรียนตรงว่าสูตรที่ว่าเนี่ยเราเรียกว่าเป็นนิวตราสุดิคอลหรือจ่เรีย้จักในนามของโคชนาเพสตนะครับกินอาหารให้เหมือนกับเป็นวิตามินที่บํารุงสุขภาพอย่างแท้จริงกินกันป่วยแ้ะถ้าป่วยแล้วกินได้ไหมก็กินได้เพราะมันก็เหมือนกับเรากินผักที่บอกว่าเป็นกิโล10กิโลแต่อยู่ใน GIX ก็อยู่แค่1แคปซูลเล็กๆ ที่เราจะทำทุกอย่างให้ย่เลียเพราะว่าในสมัยก่อนเด็กที่เรียนมันจะมองคนาะคนที่แบบว่าทำไมว่าที่ป่วยขึ้หน่อยดิทำไมก็ไม่ได้กินยาที่นี่กินอย่นี้มองว่าอยากให้อยากให้ทุกคนว่ามันเหมือนแบบวันนี้เราก็ต้องทานอาหารใช่วันนี้เราก็ยังมีอะไรที่เราใส่เข้าไปในร่างกายที่เราก็ไม่รู้เลยว่ามันมีมลดีต่อร่างกายขนาดไหนเพราะฉะนั้นนะคะการที่ดูแลตัวเองควบคูนทุกับที่กินว่าจะเล่นนี่กับนี่ใช่อย่างน้อยก็ช่วยชะลอวัยใช่ครับทำให้เราสุขภาพ Mm hmm. แล้วมีแรงที่จะไปทำงานเป็นบ mm ้านรายได้ใ right ห้กับต mm ัวเองแล้วก็ช really ่วยคนอื hmm. mm ่นนะเป็น hmm. ย mm ังไงบ้างเนี่ยใช่แล้วครับแล้วก็พี่เลยประทับใจมากขอบคุณมากเลยนะคะที่ได้ยินพี่ออกมานะคะเพราะดีมากเนียฟังแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวจะต้องเหมาแล้วค่ะที่นูงนี่เนากับบ้านเออแต่ว่ามีอีกเยอะเลยค่ะคุณหมอที่เมื่อกี้แบบพี่ากให้พูดมันชอบพี่ว้าวหมดเลยอ่ะนี่แบบติดนิดนึงเพราะว่าที่ดิฉันแบบแอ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 บแล้วใช่ไหมคะ ที่แกยากค่ะทำไมมทำไมัน,รรมมนดูเหนียวเน้นนีคะเ,เ,เพราะว่าอะไรไประเด็นนี้เป็นสิ่งที่อันนี้ก็คุยในแง่ข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าในเชิงของเภสัชตำรับเนี่ยสูตรนี้เนี่ยพี่ยอดต้องการที่จะดูแลให้ในแง่ของการออกฤทธิ์ของสารเนี่ยให้ออกฤทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สุดเพราะสารบางตัวซึ่งอยู่ในนะครับเจเอ็กเนี่ยเราเรียวกว่าก็มีความไวต่อความชื้นบ้างเราต้องการที่จะโปรเทคให้สารเนี่ยออกฤทธิ์เหมือนกับเต็มประสิทธิภาพร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะดูแกะยากไปบ้างนิดหน่อย แต่ว่าด้วยความแกะยากนิดหนึงก็จะทําให้เลยเลยว่าป้องกันความชื้นได้ได้เต็มร้อยอแลแลนี่คเหผลว่า้าไาแลยใช่ครับเราเราดูแลกันเต็มที่อยู่แลวครับะว่าได้นผู้ม่รู้ว่าจะคุ้ยังไงแล้วอ่ะแลวแถมนะคะกดีด้วยอ่ะคือไม่ไม่ได้เชื่อว่าสิทธิบัตรขนานี้คุณภาพขนาดนี้แล้วราคาลอ่ครับ อาร่างกายใสี่ดแก็ใช่สอว่ามาาปยที่ถือว่าสัคนรมีดมาเลยใช่ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณที่ยอดใช้พ่อมค่ะเป็นอคกรยอดชายของเราครับนี้มาให้ความรู้กับพวกเราค่ะขอบคุณครับยินดีครับขอบคุณครับ